ครับเช้าวันนี้ก็ แดดออกนะครับ ตอนนี้ก็คง7 โมง เมื่อคืนนี้ฝนตกไปนิดหนึ่งนะครับไม่แรงนะครับผมได้ มา ดูที่สวนนะครับ ผม มาดูที่สวนแล้วก็ สวนพริกนะครับพริกเพิ่งปลูก ใหม่ๆนะครับซึ่งปลูก เมื่อคืนนี้ นะครับ ตอนเย็นๆนะครับตอนเย็นก็คงประมาณ ทุ่มหนึ่งนะคงจะได้ ก็คงยังไม่แล้วเสร็จนะครับก็คงจะ ได้ทำการ ปลูกพริก อีกอยู่นะครับซึ่ง ได้เตรียม เอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วน ต้น มะนาวนะครับก็ให้มาดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมได้ตอนมานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเรา ตอนแบบนี้คงได้ต้นใหญ่มาพอสมควรนะครับแต่ถ้าหากเราปักชำด้วยกิ่งก็คงจะใช้เวลาอีกนานนะครับเพราะผมทำไปแล้วนั้นอยู่รอบ สระนะครับก็คงหลายต้นที่ ตอนด้วยกิ่งนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ เสื้อผมก็ปกคลุมเอาไว้อยู่นะครับไม่เป็นไรเอา นี่ครับก็เป็นต้นหนึ่งที่มาตอนเช่นเดียวกันก็คงได้ต้นใหญ่พอสมควรก็คงจะออกลูก อยู่นะครับ คือสองอย่างก็คงแตกต่างกันแบบนี้นะครับส่วนที่พริกนั้นก็คงจะได้ทำการปลูกส่วน อ้อยนะครับอ้อยนี้ก็คงจะ ได้ มีความชุ่มชื้นจาก น้ำที่ ได้เตรียมไว้ในสายยางนะแล้วพริกก็คงจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกันนะครับก็คงจะได้เตรียมการ ปุ๋ยคอกประมาณนี้ก็ใส่นะครับยังไงก็ คงจะติดตามกันต่อไปนะครับว่า ผลพริก กินดานะครับก็คงจะสวยงามนะครับส่วน ลำต้นของเขาก็คงแข็งแรงอยู่ผมได้ เด็ดใบแบบนี้นะครับยังไม่ทั่วถึงเลยนะครับ นำมาปลูกก็คงจะเด็ด ยอดแบบนี้ออกนะครับ นี่ผมก็เดี๋ยว จะได้ทำการเด็ด เพื่อจะให้เขาแตก ใหม่นะครับเอายังไงก็คงจะได้ทำกันต่อไปเดี๋ยวผมก็คงจะ มีเวลาสั้นๆนะครับก็เพียงแค่นี้ก่อนสำหรับ ว่างๆนะครับจากที่เรา ก็เปิดร้านอาหารไปด้วยนะครับก็จะได้ขึ้นไปเตรียมงานที่ร้านเพื่อแขกที่รับประทานอาหารในช่วงเที่ยงนะครับแล้วก็ ช่วงเย็น ตอนเช้าก็คงจะไม่เท่าไหร่เอายังไงก็คง เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ